มากินข้าว
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนตอนเช้าๆเนี่ยผมทน
อากาศขนาดนี้
อากาศดีมากครับผมทุกคนโอ้โหเย็นสบาย
ครับครับอากาศดีครับผมไม่อยู่เย็นนะครับอยู่แดดหน่อย
ลุงกรพามานั่งกินข้าวตรงแดด
เอาแดดหน่อยนะ
แดดเปรี้ยงๆเลยทุกคน
<laughs> แต่ไม่เป็นไรนะ แดดเปรี้ยงๆเลยไม่เป็นไรนะถ้าดู
แดดเปรี้ยงๆแล้วมากินข้าว ตั้งกล้องก่อน รอแม่ก่อน เป็นไงบ้าง
อยากให้บอกใครเลยเนาะ
ทำไมครับ
แกงเขียวหวาน
อร่อย แกงเขียวหวานอร่อยใช่ไหม นี่ทุกคนดู
คนนี้ก็สรรหาทำนะ ทำนู่นทำนี่กินได้ด้วย
ก็ต้องทำแล้วก็ต้องกินได้
ไอ้ที่เราทำเนี่ย พยายามพิถีพิถัน เพื่อนเขาทำกันประมาณครึ่งชั่วโมงไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเสร็จประมาณนั้นไอเราทำครึ่งวันกินไม่ได้
ทุกคนดูของผมกะเพราหมูสับ
อันนี้นะที่เขาบอกว่า คนไม่เอาถ่านก็ได้ประมาณนี้เนาะ
จริง
ทำอะไรก็ไม่ได้เด็กกินไม่ได้ทำกับข้าวก็กินไม่ได้ ธรรมะสอนใจซะเลย มาแล้วเว้ย รถออกมาทิ้งกันแล้วเว้ย เดี๋ยวก็ออกมาดู เสียหมูอ่ะ เสียหมูเสียหมูเสียอ้วนเหลือเสียหมูเสีย เหลิม
วันนี้ลุงกรพามากินข้าวกลางแดดครับผม ผมว่าเย็นประมาณนี้กำลังพอดีนะลุงกร เนาะ
ถ้าเย็นแล้วมีแดดตรงนี้นะตรงนี้นะแต่ถ้าข้างนอกเลย
ใช่
แต่ถ้าอยู่ในร่มก็เป็นเรื่องเหมือนกันนะ
จริงครับ
นี่ เริ่มจะมีน้ำมูกหน่อยๆแล้วเนี่ย
ผมตื่นเช้ามามีน้ำมูกแล้วเนี่ย อากาศแปรปรวน
อากาศอย่างเงี้ย เป็นหวัดได้ง่าย
จริงลุงกร
ยังไม่โทรไปเปาโลเนี่ย ยังไม่โทรไปเปาโลเลย
ทำไมครับ
ฉีดยาแก้ไข้เดี๋ย ยังเลยเนี่ยฉีดเซรุ่มอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ถ้าเขาฉีด
ไข้หวัดใหญ่
เป็นไข้หวัดใหญ่นี่เขาเรียกอะไรนะ
ไม่รู้
ยาอะไรนะ ยาแก้นะ วัคซีนไหมล่ะ
ใช่วัคซีน
นี่ชีวิตประจำวันใช่ไหมเนี่ย
ชีวิตประจำวัน
ไอ้ว่าบดี <laughs>
สวัสดี
เออ บางดีมันทำไปทำมา ไม่ระยะใกล้ระยะไกลพัก
การทักทายตอนเช้าผมก็
เขาท่าพัก แบบ
ญี่ปุ่นกี่องศานะ
หก
โอ้โห
แต่ตอนนี้ไม่รู้นะ ว่าจะหนักหรือเปล่าป่ะ
ไม่ มันหนาวช่วง ตอนที่มันหมดปีใหม่แล้วก่อน
มกรานี่เต็ม
อืม
มกราแล้วไป กุมภานี่ กลางเดือนก็จะเริ่มหย่อนแล้ว
อืม
แต่เมื่อก่อนน่ะ ตอนแรกๆเลยอ่ะ ที่หนาวจัดอ่ะจะเป็นธันวา
ครับ
แล้วมกรานี่พอปลายมกราก็เริ่มแล้ว
อืม
แต่นี่ไม่ได้แล้วเลื่อนไปอีกแล้ว เห็นบอกว่าเชียงใหม่แม่คะนิ้งนะ
อืม
เชียงใหม่ที่เขาปลูกอะไร ปลูกอะไรนะ
ปลูกชา
สตรอเบอรี่อ่ะ
ผลไม้
ผลไม้อะไรเนี่ยที่หน้าหนาว ตอนนี้ที่สวนมีแม่คะนิ้งแล้วเขาบอก
โอ้ อากาศเย็น
อืม
ถ้าไม่สบายอ่ะอย่างเงี้ยแล้วมีน้ำมูก
อืม อืม
ผมนอนทีไรทรมานมากเลยก่อน
อืมทรมาน พอนอนเรานอนอ่ะเราก็ต้องนอนหงายกันอยู่แล้วพอนอนหงายปุ๊บน้ำมูกมันออกก็ไหลล้งคอ
ใช่ โอ เนี่ย
อืม
ทรมานมาก
ทรมานเพราะมันเป็นวัฏจักรแบบมันเป็นก็เรียก วงจรชีวิตไอ้นี่แบบนี้อยู่แล้วถ้าเกิดเราเป็นน้ำมูกนะ
อืม
พอมันไหลลงคอปุ๊บในไม่กี่ได้ไม่กี่เนี่ยได้ว่าคืนหนึ่งปุ๊บเนี่ยตอนเช้ามาเริ่มมีอาการ
อืม
คันไอ้นี่ระคายคอแล้ว
อืม
จะเจ็บคอแล้ว หลังจากนั้นก็
อืม
ผ่านไป2-3 วันก็ผ่านไปว่าอีกวันหนึ่งก็เรียบร้อยเลย
อืม
ต้องหาหมอเจ็บคอ เพราะว่า น้ำมูกมันออกไปไหนไม่ได้
ใช่ครับ
ผมก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน
จริงครับผมก่อนอากาศแปรปรวน
โอ้โห
ทุกคนต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยผมก่อนตรงนี้นะเริ่มหนาว 2-3 วันที่ผ่านมานี้ทั้งหนาวทั้งลม
แปลงนี้เขาเล่นมะพร้าวล้วนๆเลยเนี่ย
ทุกคน ผมอยากรู้ว่านั่นต้นอะไร
ต้นกก
ไม่นู่นอยู่ข้างมะพร้าวเลยเขามาปลูกอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
มีเหรอ
มีอยู่ตรงนู้น
อ๋อไม่รู้ต้องไปดูแล้วมันเป็นต้นอะไรเราก็ไม่ได้ดูก็ไม่รู้มันดูอยู่ไกล แต่ถ้าอย่าง ต้นทูบต้นอะไรเนี่ยเขาเรียกจริงๆมันเขาตอนแรกเขาเรียกต้นกกนะ ที่ปทุมเนี่ยเรียกกก
อืม
ที่เอามาสานเสื่อสานอะไรได้เนี่ย
โอ้ไม่คนละอย่าง
ร้อยมันแห้งอ่ะอันเดียวกัน
คนละอย่าง แต่ยายผมไปเก็บอีกแบบหนึ่ง
ฮะ
ผมไปเก็บกับยายผมอีกแบบหนึ่ง
กกอะนะ
ใช่
เหรอมันเป็นแบบไหนมันไม่ใช่
ที่ทออันเนี้ยผมไปเก็บกับยาย
ทอเสื่อนะ
ไปเก็บกับยายอีกแบบหนึ่ง
เออ
ใช่
อ้าวเออ
มันจะไม่มีทู่อย่างนี้
อันนี้มันแก่มันมีมันสืบพันธุ์มันไง
ไม่แต่ผมมาเก็บที่ทำเสื่อคนละอย่างเลย
อืม
ไม่เหมือนกันเลย
ไอ้ที่คุณทำเสื่อมาต้นผือไม่ใช่เหรอ
ไม่
เขาเรียกอะ
ต้นกกเนี่ยอยู่ในน้ำเนี่ยแต่ภาษาบ้านผมก็เรียก
เหรอ
ผมจำชื่อไม่ได้
ไม่รู้นะไม่ได้ความรู้
ผมไปเก็บ กับยายผมตอนเด็ก
ความรู้ก็ไม่ค่อยแน่นเลยเรื่องต้นไม้นี่
ยายผมก็เอามาถอดเสื่อ ไปเก็บน่ากลัวมากก่อนเดินเก็บโอ้โห
อืม
ไม่รู้จะเจองูเมื่อไหร่
ยืย
มันต้องเก็บ
เดี๋ยว
ในน้ำไง
มันต้องมีจริงไหม แบบหนองอะนะใช่ไหม ลุยหนองเดินไปจบจบ
บางทีในหนองในบึง
อืม
ตอนนั้นผมเด็กๆยายผมก็เก่งนะบางทีแกก็ลงคนเดียว เลยนะ
อืมแต่ คนแก่คนเฒ่าเขาก็ทำ
ยอดเลย
อยู่ประจำเขาก็ต้อง
ในบึงในป่านั่นก่อน
วิถีชีวิต
แกก็ แต่ผมไปตอนเด็กๆอ่ะ
อืม
ก็เหมือนแกให้ไปเป็นเพื่อนอย่างเงี้ย
วิถีชีวิตแกก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ใช่ ผมก็ช่วยแกเก็บลงไปช่วยเก็บ
เขาเคยมีประเพณีหรืออะไรทำกันมาอย่างนั้นก็เขาก็ทำ
ช่วยยก ใช่ครับลูกก่อน
แล้วทำแล้วเขาได้ตังค์ไง
อืม
อืม
แต่ยายผมทำอ่ะ แกไว้ ตัวเอง
อืม
บางทีให้ลูกบ้างญาติพี่น้องใครมาแกก็ให้
อืม อืม
เอาไว้ใช้เอง ทำเองใช้เอง
สมัยคนสมัยก่อนอ่ะคนสมัยก่อนอ่ะ
ทอเอง
คือเขาอยู่บ้านนอก
ใช่
เขาก็ทำอย่างนั้นเขาพออยู่พอกินธรรมดาธรรมดา
อืม
ทำขายก็ได้ทำใช้ช่วยก็ได้อะไรได้
ใช่
แต่ถ้าเป็นสมัยคนสมัยเนี้ย
อืม
กูต้องได้เยอะได้เยอะเพราะพอความโลภของการอยากได้เงินเยอะปุ๊บเนี่ย มันก็ทำให้กับคนอ่ะต้องมี
อืม
เนี่ยพอหลังจากความโลภก็จะกลายเป็น กิเลสตัณหาเพิ่มขึ้น
ต้องคิดนิดคิดน้อย
มี กูต้องมีแล้วก็คิดด้วยกูต้องได้อย่างนั้นอย่างนี้หา
ต้องมีค่าโน่นค่านี่
เดี๋ยวก็หาวิธีทางผิดทางอันนี้ไปเพิ่มเนี่ยสมัยใหม่ก็จะเป็นอย่างนี้สมัยก่อนๆนี้โอ้ย
ใช่ จริงด้วย
เขามีตังค์อย่างสมัยนี้ก็เหมือนกันถ้าเขามีตังค์รายได้เขาวันๆหนึ่งเขาแค่100
อืม
กว่าบาทเนี่ยอยู่บ้านนอกเขาก็พอแล้ว
ใช่
มันอยู่ได้
จริง จริงด้วย
คืออะไรเพราะ ปกติก็ปลูกผักปลูกอะไร
อืม
ปลูกผักปลูกไม้ปลูกอะไรกินมีที่นิดหน่อยก็ปลูกผักปลูกไม้ปลูกทำอะไรเลี้ยงไก่
จริง
อยู่ได้แล้ว
ใช่
เย็นๆมา พวกก็มาหาแล้ว ได้ไก่ตัวนี้ขายไก่ขายไหมกิโลได้แล้ว
จริงด้วยลุงกร
เรื่องจริงเรื่องจริง ความโลภเขาคนอื่นไม่ค่อยมีไง
ธรรมดา ทุกวันนี้ <laughs> ยังไงก็ต้องมีเงินสักหน่อยเพื่อใช้จ่าย
ทุกวันนี้ถ้าอยู่ในกรุงเทพเอาง่ายๆป่ะ มีอะไรที่มันไม่เป็นเงิน
ใช่
แต่ซักผ้าเอาอะไรไปซื้อ ถุงอะถุงซักผ้า กินข้าวอ้าวทำงานวันหนึ่งซื้อเครื่องผ้าซื้อผงซักผ้าซื้อข้าวซื้อกินซื้ออะไรกิน เสร็จ หรือว่าจะเหลือใช้หน่อย
ใช่
อ้าวซื้อเสื้อผ้าซื้อนู่นนี่ไม่มีอะไรเกินอีกแล้ว
ธรรมดา ทุกคนดูต้นมะรุม ลูกเบ้อเร่อเลย ใหญ่มาก โอ้โห เก็บเอาไปลวกตำกับน้ำพริกกินกับน้ำพริกแซ่บๆเลยครับผมทุกคน คน
ความหวังสูงความผิดหวังมันก็สูง
ใช่ ทุกคนครับเดี๋ยวผมก็
เฮ้ยเดี๋ยวสิ้นปีเว้ยเงินโบนัสจะได้
จะไปเตรียมตัวเข้างานแล้วผมทุกคน
หรือได้ไม่เต็มไม่ได้ไม่ตามที่กำหนดทำที่คิดไว้อะไรไว้เอาแล้ว
ใช่ครับผม
ความผิดหวังก็เริ่มขึ้น
ใช่
ธรรมดา
ธรรมดา ชีวิต
มันน่ะธรรมดาแต่เรานี่ไม่ธรรมดาแล้วล่ะ
<laughs> ทุกคน ผมขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รักคนทุกคนกินข้าวอย่างเหลือๆด้วยผมทุกคน ก็อากาศหนาวแล้วผมทุกคน
อันนี้ช้อนเรานี่หว่าช้อนบริษัทอยู่ไหนไม่รู้
ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายเขาด้วยผมทุกคนใส่เสื้อหนาๆผมทุกคนเพราะว่าป้องกันไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวล้างด้วย จะล้างกันยังไงวะเนี่ย
อากาศแปรปรวนทำให้ไม่สบายได้ผมทุกคน
โอ้เลย
บรรยากาศตอนเช้าๆ
ไปล้างก่อนแล้วก็เก็บใส่รถ
ลุงกรพามากินข้าวริมแดดนะผมทุกคนนี่ริมถนนเลยล่ะ นี่ทุกคนดูบรรยากาศ
โอ้ได้บรรยากาศดีเลยได้วิตามินดีวิตามินซี
ใช่วิตามินซีวิตามินแซด
นี่แซ่บด้วยนะ
ครับผมทุกคน
โอ้
บ๊ายบายครับผมทุกคนสวัสดีครับ
เออใครเป็นคน ล็อกบอกไว้เนี่ยฝีมือจริงๆใส่